สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok ทู home ดอท คอม เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานะครับ วันนี้นะครับผมมาในหมวดนะครับ สำหรับชาวที่คนที่ชอบเล่นกล้องไม่ใช่ชาวนะครับ คนที่ชอบเล่นกล้องนะครับสำหรับตัวนี้นี่คือเลนส์นะครับเลนส์ดีๆ เป็นเลนส์วายจาก REMAX นะครับ ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า aipai นะครับ เป็นเลนส์วายคุณภาพดีจาก REMAX เลย เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับตัวกล่องกันก่อน มองมาเนี่ยก็จะเห็นนะครับตัวนี้ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ REMAX นะครับก็จะมีคลอยตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านในก็จะเห็นอุปกรณ์ชัดเจนเลยว่ามีอุปกรณ์ส่วนไหนบ้างนะครับ รู้สึกรุ่นนี้จะขายดีมากๆนะครับสำหรับวัยรุ่นนะครับชอบสั่งกันเยอะเลยนะครับเอาไปใช้นะครับ ตัวนี้ก็จะบอกข้างๆเนี่ยคูณสามขนาดนะครับ มันจะเป็นแบบไหนแบบไหนมีอุปกรณ์อะไรให้บ้างนะครับ ด้านหลังก็จะบอกนะครับลักษณะเนี่ยเวลาติดประกอบแล้วมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ มี คิว อาร์ code ด้านล่างก็จะเป็น คิว อาร์ code ของทาง REMAX นะครับจะมีสินค้าอื่นให้เลือกด้วยสำหรับใครที่สนใจก็สแกนแล้วก็ไปเลือกกัน หรือว่าจะเข้าเว็บ ok to home ก็ได้นะครับ มีเยอะแยะให้เลือกเช่นเดียวกันนะครับ มี Facebook นะครับแล้วก็ Twitter ด้วยตรงนี้นะครับ เราไปดูด้านในดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับเจ้า REMAX ตัวนี้ไปชมกันเลยครับ เรามาอยู่ในส่วนของตัวสินค้ากันแล้วนะครับสำหรับเจ้านะครับ REMAX นะครับ aipai นะครับผมโอ้โห สิ่งที่เขามีมาให้มีอะไรบ้างนะครับ บางคนเนี่ยไม่รู้นะครับ เพิ่งจะมาเรียนรู้เรื่องกล้องก็วันนี้แหละ คลิปนี้ลงแล้วก็มาดูเลยนะ <laughs> เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง อุปกรณ์ส่วนนี้นะครับ เอาไว้ใช้กับสมาร์ทโฟนนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า iOS ก็สามารถใช้งานได้หมดเลยนะครับ สิ่งที่เขามีมาให้ก็จะมีนี่นะครับ เป็น Micro ยู เอส บี นะครับ ซึ่งเอาไว้เสียบใช้กับไฟนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นไฟในการกดนะครับ เนี่ยผมจะกดให้ดูเห็นไหมครับ พอกดเปิดปุ๊บเนี่ยคือด้านหลังเนี่ยสามารถกดได้ กดปุ๊บไฟก็จะขึ้นแบบนี้ กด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 เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ชอบแบบไหนก็เอาแบบนั้นนะครับ แล้วเราก็สามารถปิดได้นะครับ นี่นะฮะ สามารถกดปิดได้ กดเปิดปิดนะครับ เดี๋ยวให้ดูดีไซน์กันอีกทีแล้วกันนะครับ จะได้เห็นชัดๆและตัวนี้ก็คือกระเป๋านะครับในการเก็บนั่นเอง สมมุติเราจะพกไป ไปไหนมาไหนนะครับ เราก็สามารถใส่เลนส์เข้าไปในนี้แล้วก็เก็บไว้อย่างดีนะครับ อันนี้ก็คู่มือการใช้งานแล้วก็ใบประกันนะครับ ไม่มีอะไรตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนตรงนี้ดีกว่าจุดไคลแม็กซ์ของเรานะครับ มันมีอะไรบ้างในกล่องตรงนี้นะครับ อย่างแรกคือไฟ ไฟที่บอกเนี่ยมันก็จะสามารถปรับระดับได้นะครับ กดนี่นะฮะเปลี่ยนไปได้นะครับ หลายๆระดับ ซึ่งด้านหลังเนี่ยก็สามารถกดได้นะครับ วัสดุก็ใช้ได้เลยเป็นพลาสติกนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่อุปกรณ์ที่มันสามารถใช้แล้วมันแตกอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นพลาสติกที่มีคุณภาพนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะงงว่าคืออะไร ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้หนีบนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ตัวช่วยก็คืออุปกรณ์สมาร์ทโฟนของผมนะครับ เดี๋ยวจะใช้ให้ดูนะครับ วิธีการทำเป็นยังไง ตัวนี้เป็นพลาสติกแล้วก็จะเป็นเกลียวนะครับ ซึ่งเกลียวเนี่ยเป็น สีทองเลยนะครับ ก็คือคุณภาพดีอย่างแน่นอนนะครับ เวลาเราเสียบเราจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ด้านหลังแล้วก็เราจะมีเลนส์ซึ่งเอามาใส่เนี่ยมันจะงับเข้าอย่างนี้ปุ๊บ สมมุติยังไม่มีเลนส์แล้วกันเนี่ยนะฮะ หนีบเข้าอย่างนี้นะครับ มันก็จะสามารถใช้งานได้ส่วนมากก็หนีบด้านบนแบบนี้นะครับ แล้วก็เย่เฮ้ยโยโว้ what's up อะไรประมาณนี้นะครับ feel จะประมาณนี้ และนี่คืออะไรนะครับทำไมมันดูเยอะไปหมด ก็คือเวลาเราจะเสียบใส่นะครับ ใส่แฟลชนั่นเอง แล้วก็สามารถหนีบได้ฝั่งนี้นะครับ กล้องอยู่ตรงนี้ แล้วก็แฟลชอยู่ฝั่งนี้คนละข้างนะครับ สองข้างซ้ายขวาอะไรประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวจะประกอบให้ดูว่ามันเป็นยังไง และเลนนะครับ ตัวนี้จะมีเลนมาให้ถึง สอง เลนด้วยกันก็คือเลน Fish Eye ก็คือเลนตาปลานั่นแหละพูดง่ายๆนะครับ ตาปลาก็จะกลมเล็กๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นเลนเอ่อเป็นเลนเลนส์วายนะครับ เลนส์วายก็คือจะเป็นเลนที่มันขยายใหญ่ขึ้นสำหรับใครที่มีพื้นที่จำกัดเลนส์วายเนี่ยเหมาะสมมากๆที่จะใช้ เดี๋ยวเรามาลอง test กันนะครับ ระหว่างเลนส์ fish เนี่ยก็คือเลนส์ตาปลาเนี่ยกับเลนส์ที่เป็นเลนส์วายเนี่ยนะฮะมันจะมีข้อแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันนะฮะเริ่มจากเลนส์ fish กันก่อนนะครับ ก็คืออันเล็กๆเนี่ยนะครับก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ นี่คือเลนส์ตาปลาอันเล็กจริงๆนะครับ สมกับชื่อตาปลาจริงๆนะฮะ โอ้โห เลนส์ fish นะฮะหมุนเข้าไปเลยครับ หมุนแน่นแล้ว พอแน่นแล้วเราก็สามารถเอามาใช้ได้นะครับเนี่ยใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะ feel ประมาณนี้นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ดูแล้วกันเอาแบบไม่ใส่ก่อนแล้วกันนะครับนะแล้วแบบใส่นะครับ พอใส่เข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้เห็นนะครับ ความแตกต่าง เจ้าตาปลา นะครับ ใส่เข้าไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองตัดสินใจกันว่าจากที่เห็นรูปแล้ว มันมีความรู้สึกยังไงระหว่างสองอย่างนี้นะครับ แบบใส่หรือไม่ใส่นะครับ เรามาลองแบบเลนส์วายกันบ้างนะครับ ผมเลนส์วายเนี่ยนะครับ มันจะใช้ได้ขนาดไหนนะครับ อืม นะครับ โอ้โห เจ๋งมากนะครับ กลายเป็นแบบมีพื้นที่ขึ้นมาทันทีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายรูปปกติ อ่าสักรูปนะฮะ แล้วปึ๊บ กว้างขึ้นเยอะนะครับ ผมบอกเลยว่ากว้างแบบว่าด้านหลังเนี่ยเห็นหมดเลยนะครับ ในกรณีที่เราไม่อยากแยกไฟเนี่ยนะครับ เราสามารถทำได้อีกด้วยนะครับ ก็คือเนี่ยฐานมันเป็นฐานกล้องอยู่แล้วใช่ไหมครับ ซึ่งตัวนี้หัวมันจะเป็นเหมือนกันนะครับเนี่ยให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ หัวในการเสียบมันเหมือนกันสำหรับใครที่อยากแยกไฟแล้วก็กล้องคนละจุดกันก็แล้วแต่สามารถทำได้ แต่ตัวนี้เราสามารถใส่ด้วยกันได้เลยเนี่ยนะครับ ใส่ลงไปงัดลงไปนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ใส่เข้าไปมันก็สามารถใช้ได้นะครับเนี่ยพับไฟลงเปิดไฟปั๊บ กดเลยครับ เนี่ยแบบปิดไฟ นะนะฮะ feel ก็จะประมาณนี้นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้หลายแบบเลยก็แล้วแต่ท่านว่าจะใช้รูปแบบไหน แต่ผมชอบเลนส์วายมากๆนะครับสรรพคุณมันคือทำให้ด้านหลังเนี่ยดูกว้างขึ้น มันก็จะดูมีมิติมากขึ้นนะครับสำหรับใครที่สนใจเนี่ยลิงก์สินค้าอยู่ด้านล่างนะครับผมช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างเช่นเดียวกันทุกอย่างอยู่ด้านล่างหมดแล้วนะครับ ตอนนี้มีเรื่องของโค้ดส่วนลดเข้ามาด้วยก็รอติดตามกันว่าจะเป็นยังไงกติกานะครับ ก็คือ Pay First Five นะครับผมก็ใช้บริการกันด้วยนะครับตอนนี้นะฮะ สองหมื่น Subscribe อย่าลืมนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปออกมารอติดตามกันด้วยนะครับ สุดท้ายเหมือนเดิมนะครับ ลิงก์สินค้าอยู่ตรงนี้ Subscribe ด้วยตรงนี้ ขอบคุณที่รับชมครับ